เอา
เฮ้
เอา
เฮ้
เอา พบและสัมผัสแล้ว ฉากแรกไอ้หนวดมหาเสน่ห์ ลิเกที่ขอบปากมีขน ทุกคนขนานนามเขาว่าอภิชาติดาวร้าย
โอ้โหออกแล้วไงน่ะ
สิงห์ร้ายแห่งเมืองมังกรจังหวัดนครสวรรค์
โอ้ฉากแรกเลยไง
ออกแล้วครับ
สวัสดีครับ คืนท้าย กล่าวย้ำอาถามชมยง ว่าแฟนจากลอยกระทงหรือยัง กอง มองชะมอยช่วยรอยเพื่อมั่งก่อนที่จะมานั่งดูนี่ เอ่ยนะ ที่ซุ่มคุมเสืองรวบรวมชายเชืองทั่วโชด ใจ อำมหิต จิตเที่ยมโหด ก็ได้ฆ่าคนแล้วมันโคตรสุขเคียงน้ำสิงคำล้น ครับเป็นโจรร้าย แค้นหลากหลายล้นลาม พ่อรักเราหรือคือสิ่งคำราม พ่อต้องมาสิ้นนามแล้วนี่ นี่มันข้า พ่อเราเจ้าเทวฤทธิ์ วันนี้หมายคิดแก้แค้น เดี๋ยวจะสับให้ดิน ยึดดินแดน แล้วก็คืน นั่ง แทนที่ แค้นเกิดก้าวถอย ใจคอยประท้วงรอจนถึง วันทวงสักทีสักที เทวฤทธิ์ วันนี้ต้องเจอกับฉันแน่นอน
กับอภิชาติดาวร้าย
รวบรวมกำลัง สั่งโจรร้ายเตรียมลุกทำลายไล่ลา ไม่ว่านายหรือนางมาถ้าขวางหน้า ห้ามเวทนาง มันนี้พร้อมแล้วมุ่งหน้าเดี๋ยวกูจะพากระนำและพาไปเชือด ผู้นำพานี
ผ่านไปแล้วครับกับอภิชาติดาวร้าย